หลังจากได้รับบาดเจ็บมา1 ปี จู่ๆขาของฉันก็มีความรู้สึก
นาว แกก็อย่าคิดอย่างนั้นสิ แพทริกเขาไม่ได้รังเกียจแกสักหน่อย ช่วงเนี้ยนะที่บริษัทมีไปคุยโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะมากเลยแก บางทีเขาอาจจะเหนื่อย แล้วก็นอนที่บริษัทก็ได้
มะนาว พี่มาแล้ว
มาพอดีเลย
พี่แพทกลับมาแล้วเหรอคะ คือ
มะนาว พี่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ
จริงเหรอคะ ดีใจด้วยนะคะ
แต่ว่า บอสเขาอยากมาที่บ้านพี่อะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่ด้วยนะ มะนาว อีกแค่เอื้อมเดียว เรื่องเลื่อนตำแหน่งก็จะเป็นเรื่องจริงแล้วนะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้พี่งานยุ่งมากเลยอะพี่เลยไม่ค่อยอยู่กับหนูอะ หนูไม่โกรธพี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูเข้าใจ
พอดีว่าบอสอะเขาเพิ่งกลับจากต่างประเทศแก สงสัยจะได้ข่าวว่าแพทริกเนี่ยไม่เคยทิ้งเมียที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเลย ก็เลยประทับใจ ก็เลยจะเลื่อนตำแหน่งให้แพทริกไง
พอได้ละแอน เลิกพูดคำนี้สักทีเถอะ มะนาวเขาไม่อยากได้ยิน
นี่ แอนกับมะนาวอ่ะเป็นเพื่อนรักกันมาก แกไม่โกรธฉันหรอกใช่ปะ
ใช่จ้ะ
เพราะขาฉันตอนนี้มีความรู้สึกแล้ว
พี่แพท พี่แพทดีกับหนูมากเลยอะ
ช่วยพี่แพทริกเลื่อนตำแหน่งให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถึงเวลานั้นค่อยเซอร์ไพรส์เขาอีกที
บอสครับ คุณกลับมาแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่บอกคุณมะนาวล่ะครับ
พี่ไม่ไปได้หรือเปล่า เอางี้นะ เธอเก็บรูปภาพใบนี้ไว้ ไว้พี่โตเดี๋ยวพี่จะกลับมาหานะ
แล้วพี่จะไปเล่นเกมกับคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ พี่จะเก็บไว้เล่นกับเธอคนเดียว
ฉันไม่ได้อยู่กับเขาในตอนที่เขาลำบากที่สุด ตอนนี้ฉันแค่อยากรู้ว่า เขามีความสุขดีหรือเปล่า
แกเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยที่รัก หนูเป็นอะไรไหมอะร้อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ร้อน
บอสครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตเอาผ้าไปเปลี่ยนให้ภรรยาผมก่อนนะครับ
ดูเหมือนว่าคุณแพทริกเนี่ยเขาจะรักภรรยาตัวเองจริงๆด้วยนะ
ใช่ค่ะบอส ตอนที่เกิดเรื่องแรกๆกับมะนาวเนี่ยนะคะ ตอนนั้นอะแพทริกยังจีบมะนาวอยู่เลย แต่ว่าแพทริกก็ยังคงดูแลมะนาวอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ เพื่อนๆอย่างเราเห็นเนี่ยก็รู้สึกดีใจแทนไปด้วย
มาแล้วค่ะ มาเดี๋ยวพี่คุมให้นะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นหนูนั่งคุยกับบอสพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปซักผ้าผืนเมื่อกี้ก่อน เดี๋ยวมันซักคราบกาแฟไม่ออก
ได้ค่ะ รีบกลับมานะ
นี่แพทริกแอนไม่ไหวแล้วนะ เมื่อไหร่คุณจะพูดความจริงให้มันจบไปสักที คุณจะเอาอีตัวภาระนั่นมาอยู่ด้วยทำไม อย่าไปซักก็สิ้นเรื่อง
ที่รักจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ แค่นี้ผมก็อาจจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ยังดีนะ ที่ผมมีคุณอยู่อะ รอผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการก่อนเถอะ ผมถีบอีมะนาวออกจากชีวิตผมแน่
พูดแล้วนะ
วางของไว้สูงขนาดนี้ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รักภรรยาตัวเองเหมือนที่เขาเสแสร้งทำขึ้นมาหรอกนะ
บอสคะ แค่เรื่องวางของเองนะคะ บอสคิดมากเกินไปหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นว่ามันจะคู่ควรกับเธอตรงไหนเลย
บอสพูดแบบนี้หมายความว่าไง สามีฉันฉันรู้จักเขาดีที่สุด ฉันว่าอย่ามาพูดลับหลังเขาดีกว่าค่ะ
คุณผู้จัดการ ผมยินดีกับคุณล่วงหน้าด้วยนะ งั้นเราไว้เจอกันที่บริษัทนะ
ขอบคุณมากครับบอส
หลังจากขาของฉันฟื้นฟูเป็นเหมือนเดิมแล้ว ฉันเตรียมจะเซอร์ไพรส์สามี
พี่แพททำงานเหนื่อยขนาดนี้ทำกับข้าวให้เขาเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ย แต่ถ้าเขาเห็นว่าเรายืนทำอาหารอยู่ เขาจะตกใจไหมเนี่ย
คุณผู้จัดการวันนี้เนี่ย ทำโอทีไหมคะ
ทำสิครับ
อย่าปิด แอนชอบแบบเปิดอะ
แอน มะนาวยังไม่นอนเลยนะ
แล้วนี่คุณจะกลัวอะไรล่ะ คุณกลัวว่ามันจะเดินมาดูแล้วยังไงฮะ
จริงด้วย ใครอะ
ก็คงเป็นแมวนั่นแหละ คุณจะระแวงอะไรขนาดนั้น ถึงถูกจับได้แล้วจะทำไมหรอ ในเมื่อทุกคนเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณ เป็นแบบอย่างสามีที่ดีมาโดยตลอด ไม่เคยทิ้งเมียที่เป็นอัมพาต ถึงแม้ว่ามันจะพูดอะไร ใครเขาจะไปเชื่อมัน
ถ้าไม่ใช่เพราะข้อมูลลูกค้าเพื่อเลื่อนตำแหน่ง ใครจะอยากได้อีขยะนั้นมาเป็นเมียวะ
ไม่คิดเลยว่าสามีกับเพื่อนของฉันจะหักหลังฉันพร้อมกัน
บอสครับแพทริกมันทำกับคุณมะนาวขนาดนั้นนะทำไมบอสยังเลื่อนขั้นให้มันอีกล่ะครับ
เพราะคำว่าเงินและความสำเร็จเนี่ย มันจะเผยสันดานของคนคนหนึ่งออกมายังไงเนี่ยฉันฝากนายคอยช่วยดูแลมะนาวด้วยนะ อย่าให้เขาถูกรังแกได้เลย
ได้ครับ บอสดีกับคุณมะนาวขนาดเนี้ยทำไมเขายังไม่เชื่อคุณอีกล่ะครับ
คุณมะนาวครับ ถ้าคุณอยากฟ้องหย่าต้องมีหลักฐานเพียงพอด้วยนะครับ
พี่แมวจริงเหรอวะ หรือว่าขามันหายแล้ว
มะนาว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ
จ้า
นี่แก เป็นไงฝีมือฉัน น่ากินปะ
แอนเธอมาทำกับข้าวที่บ้านฉันบ่อยมากเลยอะเหนื่อยไหมหรือว่าให้ฉันจ้างแม่บ้านมาคนหนึ่งดีปะ
นี่แกเป็นคนจุกจิกซะขนาดนี้เนี่ยจะมีแม่บ้านที่ไหนเขามาทนทำกับข้าวให้แกกินได้ แล้วแกจะเกรงใจฉันทำไมเนี่ย
โอเค งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
ผมก็แค่เป็นห่วงมะนาวกลัวว่าร่างกายมะนาวเขาจะไม่ไหวและอีกอย่างเนี่ยงานของผู้จัดการเนี่ยมันหนักมากเลยนะครับ มะนาวเขาคงไม่สะดวกหรอก
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ